Hello everyone, welcome back to the channel TahiShooterZone ระบบปืนกลไฮเทครุ่นถัดไปจากประเทศไทยเป็นก้าวสำคัญสู่ออกแบบอาวุธปืนในอนาคตที่ผสานวิศวกรรมระดับทหารกับอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นทั้งในสภาพการปฏิบัติการในเมือง ป่าและบนยานพาหนะด้านภายนอกออกแบบให้เน้นสรีรศาสตร์และการลดการสังเกตเห็น receiver บนแบบ monolithic พร้อมราง Picatinny และช่องยึด M-LOK ที่ผสานเป็นหนึ่งเดียว ลำกล้องสั้นรองรับการติดชดเชยเสียง และพานพับแบบปรับตำแหน่งได้ซึ่งย่นความยาวขณะขนส่งแต่ยังคงความสบายในการยิง โครงสร้างเคลือบกันแสงสะท้อนและ overmold โพลิเมอร์เพิ่มการยึดเกาะแม้ในสภาพเปียก ด้านภายในชิ้นส่วนถูกออกแบบให้เน้นความยืดหยุ่นและความเชื่อถือได้ ห้องอิเล็กทรอนิกส์ซีลป้องกันหน่วยควบคุมการยิง ระบบถอดลำกล้องแบบเร็วช่วยให้เปลี่ยนแปลง air cleaner ได้เมื่อแนวปฏิบัติอนุญาต และระบบก๊าซเข้าถึงง่ายสำหรับการบำรุงรักษาโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ ฟีดระบบภายในใช้แนวคิดไฮบริดระหว่างสายพานและแม็กกล่องที่กลับด้านได้ เพื่อรองรับการยิงต่อเนื่องและการเปลี่ยนแม็กอย่างรวดเร็ว ด้านประสิทธิภาพแพลตฟอร์มนี้พยายาม balance ระหว่างการควบคุมกับการยิงต่อเนื่อง ระบบลดแรงถอยแบบปรับได้และชดเชยเชิงกิจกรรมลดการยกของปากลำกล้องทำให้การบิสอยังคงอยู่บนเป้าอย่างมั่นคง ขณะเดียวกันคอมพิวเตอร์บอลลิสติกและเลเซอร์วัดระยะที่ผสานอยู่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้ปฏิบัติงานในการคำนวณนำเป้าที่ต้องเล็งและแก้ตัวแปรสภาพแวดล้อมได้ในระยะที่ไกลขึ้น ซอฟต์แวร์ควบคุมการยิงมีโหมดหลายระดับตั้งแต่ช็อตเดี่ยวความแม่นยำไปจนถึงบิสอความถี่ปรับได้ พร้อมระบบบันทึกข้อมูลการปฏิบัติการสำหรับการทบทวนหลังปฏิบัติการ ด้านความปลอดภัยมีครบถ้วนและทันสมัย ระบบ safety เชิงกลซ้ำซ้อน ล็อกอิเล็กทรอนิกส์ผูกกับโทเค็นผู้ใช้อำนาจ indicator ห้องกระสุนที่ชัดเจน และโหมด Safe Fail ที่ป้องกันการยิงเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับการงัดแงะ พบว่าระบบวินิจฉัยจะแจ้งเตือนชิ้นส่วนสึกหรอก่อนเกิดความล้มเหลว และยังมีโหมดฝึกซ้อมที่ไม่ใช้กระสุนสำหรับการฝึกผู้ปฏิบัติงาน จุดขายที่โดดเด่นคือการผสานรวมและความสามารถปรับเปลี่ยน สถาปัตยกรรมอิเล็กทรอนิกส์แบบเปิดทำให้ง่ายต่อการติดตั้งอุปกรณ์เสริมของชาติหรือระบบสถานการณ์รับรู้ โหมดการเล็งที่มี AI ช่วยลดภาระของผู้ปฏิบัติงานในสถานการณ์กดดัน และรางอุปกรณ์แบบ modular ทำให้ฐานอาวุธชิ้นเดียวสามารถปรับเป็นอาวุธสนับสนุนเบา ติดตั้งบนพาหนะสำหรับการยิงกดดัน หรือเป็นอาวุธกลประจำหน่วยขนาดกระทัดรัดตามภารกิจ ผู้ผลิตยังเน้นการสนับสนุนตลอดอายุการใช้งานเป็นจุดขาย ความเป็นชิ้นส่วนร่วมกันข้ามรุ่นลดภาระอะไหล่ และแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์สามารถอัปเดตเพื่อเพิ่มความสามารถโดยไม่ต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนทั้งหมด ด้านราคาจะแปรผันตามการปรับแต่งและสเกลการจัดซื้อ โดยชุดอิเล็กทรอนิกส์และบันเดิลออปติกจะเพิ่มมูลค่าและข้อจำกัดการส่งออกอาจส่งผลต่อราคาต่อหน่วย สำหรับการจัดซื้อภายในประเทศรุ่นฐานสำหรับพลรบอาจตั้งราคาให้แข่งขันกับปืนกลเบาในตลาด ขณะที่รุ่นสมาร์ทครบชุดที่มาพร้อมชุดออปติก ชุดฝึกและการสื่อสารในตัวจะมีราคาต่อหน่วยสูงขึ้น และต้องมีสัญญาบำรุงรักษาเป็นพิเศษ สรุปแล้วระบบที่พัฒนาในไทยนี้มุ่งเป้าไปที่รัฐบาลและหน่วยพิเศษที่ให้ความสำคัญกับแนวทางที่มองไปข้างหน้า และความเรียบง่ายบางส่วนเพื่อความสามารถในการรับรู้สถานการณ์ที่ดีขึ้น ความยืดหยุ่นและความสามารถในการซ่อมบำรุงหน่วยที่สามารถรับภาระการฝึกอบรมและการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์จะพบว่ามันคือการผสมผสานที่น่าสนใจระหว่างความยืดหยุ่น ความแม่นยำและความปลอดภัยที่บูรณาการโดยซอฟต์แวร์มาพร้อมชุดฝึกจำลอง วินิจฉัยและการอัปเดตที่ปลอดภัยแบบ OTA พร้อมการรับประกันและแผนบริการภาคสนามจากผู้ผลิตที่เสนอการสนับสนุนตลอดวงจรชีวิตอุปกรณ์